นกจาบคาหัวเขียว ไม่รู้จำชื่อถูกหรือเปล่า ปีนี้มาหลายตัวมากเลย มาเยี่ยมเยียนกันทุกปีนะ ปีที่แล้วมาเจอกันประมาณเดือน มีนาเมษา ปีนี้ตุลาคม กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง มามากกว่าสี่ตัว ชวนเพื่อนๆมาเที่ยวหากันบ่อยๆนะจ๊ะ นู่น